สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจตกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้หน้ากล้องไปก่อนวันละสามคู่และอย่าลืมว่าวันนี้วันอังคารนะครับเรามีนัดกันไลฟ์สดตอนหนึ่งทุ่มวิเคราะห์บอลตามกระแสต่างประเทศนะครับอย่าลืมไลน์แอด เจ ดี สามสาม เหมือนเดิมครับเอาหน้ากล้องไปก่อนสามคู่นะครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งฟุตบอลฟินแลนด์ยักษ์โคเน่นนะครับ เอส เจ เค Academy อันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับจีวัสคีร่าอันดับเก้า อะคาเดเมียยี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกชนะยาโร่มา หนึ่งศูนย์ นะครับมีคาสเปอร์มาไนเนนเอเมรี่ฮองโกล่ากองหน้าเป็นมิโรทูรูเนนกองหน้าตัวเก่งเจอกับจีวัสคีร่าสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคอกโคล่ามา ศูนย์ศูนย์ นะครับมียานโกฮาฮันโปครับวิลลี่เคียวโวโชยากองหน้าเป็นโจเอลพาซาเนนกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกันเกมแรกจีวัสคีร่าเปิดบ้านชนะมาก่อน สองศูนย์ ครับก่อนเกมเขามองอะคาเดเมียเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆจริงๆโดยภาพรวมฤดูกาลนี้อะคาเดเมียดีกว่า แม้ว่าช่วงหลังจีวัสคีร่าจะเหนียวแน่นนะครับแต่พี่เจตมองว่าอะคาเดเมียจะเบียดชนะได้คืนนี้ครับให้เชียร์ไปที่อะคาเดเมียนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีห้าครึ่งช่วงเช้ามืดเลยครับไปดูคอนคาเคฟโกครับนัดสุดท้ายในกลุ่ม ดี นะครับแคนาดาจะเจอกับคิวบาแคนาดาเนี่ยเสมอมาสองนัดรวดมีแค่สองคะแนนเกมล่าสุดเสมอกัวเตมาลามา ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวหลักมีโจนาธานโอโซริโอเลียมเฟรเซอร์ข้างหน้ามีตัวเก่าอย่างจูเนียร์ฮอยเลตนะครับกองหน้าจากเรดดิ้งในขณะที่คิวบาแพ้สองนัดรวดตกรอบไปแล้วนะครับเกมล่าสุดอย่างกาก้าแพ้กัวเดลูปมา หนึ่งต่อสี่ ครับมีลุยส์ปาเรล่ากับมิเกลเรเยสยืนเป็นกองหน้านะครับเจอกันหนล่าสุดคือในรายการนี้รอบคัดเลือก สองพันสิบเก้า ปรากฏว่าแคนาดายิงขาดในบ้าน หกศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองแคนาดาเป็นต่อแน่ครับเงื่อนไขแคนาดาคือต้องชนะแล้วลุ้นให้ผลอีกคู่เนี่ยมีผลแพ้ชนะแคนาดาจะเข้ารอบทันทีนะครับแต่ถ้าอีกคู่เสมอและแคนาดาชนะต้องวัดมินิลีกครับดูแล้วคิวบาเป็นทีมแจกแต้มยังไงก็เล่นสู้แคนาดาไม่ได้ครับแคนาดาจะการันตีมีถึงสามประตูได้ครับคู่นี้เชียร์แคนาดานะครับ อีกคู่หนึ่งเนี่ย เจ็ดโมงครึ่งไปดูปานามาจะเจอกับเอลซัลวาดอร์ในกลุ่ม สี่ นะครับปานามาชนะมาสองนัดรวดหกคะแนนเต็มเข้ารอบไปแล้วครับเกมล่าสุดชนะมาตินิกมา สองหนึ่ง นะครับตัวหลักอัลเบโตควินเทโรโยเอลบาเซบาสกองหน้าเป็นโคเซ่เนลสันนะครับเจอกับเอลซัลวาดอร์มีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเสมอคอสตาริกา ศูนย์ศูนย์ นะครับมีนาซิโอโอเรลราชากองคู่หน้าเป็นแบนจิลเล่นกับจอร์จเปเรสนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือบอลโลกรอบคัดเลือกปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขามองปานามาเป็นต่อแน่แต่อย่าลืมปานามาเข้ารอบไปแล้วนะครับพี่เจนมองว่าน่าจะมีการพักตัวผู้เล่นส่วนเอลซัลวาดอร์เกมนี้ต้องชนะแล้วไปลุ้นผลคู่มาตินิกกับคอสตาริกาให้เป็นใจนะครับเอลซัลวาดอร์ถึงจะพลิกเข้ารอบครับดูแล้วเนี่ยอุ่นเครื่องเกมล่าสุดปีที่แล้วเอลซัลวาดอร์ก็ชนะครับพี่เจนมองว่าปานามาน่าจะพักตัวผู้เล่นดังนั้นเป็นโอกาสเอลซัลวาดอร์มีโอกาสสูงจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนนี้นะครับสรุปสามทีมชอบอะคาเดเมียแคนาดาและเอลซัลวาดอร์นะครับย้ำว่าคืนนี้เรามีนัดกันหนึ่งทุ่มไลฟ์สดวิเคราะห์บอลตามกระแสต่างประเทศนะครับอย่าลืมพี่เจษฝากด้วยแล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา แอท เจ ดี สามสาม ครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เจอกันสวัสดีครับ